ทางกระทรวงศึกษา สนับสนุนนักศึกษา โดยให้การให้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีถ้านักศึกษาท่านใดต้องการนะครับ อยากจะให้สนับสนุนทุนการศึกษาในระดับปริญญาตรีจนจบ แล้วก็ให้ทุนเฉพาะนักศึกษาที่ผ่าน ไหว้หลวงพ่อโตที่วัดพระโตครับ ใช้เวลาในการไหว้ หลวงพ่อโต ในประมาณ 30 นาทีนะครับ เวลา 11:30 น.เราจะเดินทางออกจากวัดพระโต มาถึงโรงแรมหรูห้วยค้านะครับ ในเวลา 18 นาฬิกาครับ และเช้า วันถัดไปผมให้พี่แมงวันเป็นคนบรรยายครับ
พูดเพราะมากเลยนะคะแมงวัน
พอ เช้าวันถัดไปวันที่ 21 8 โมงเช้า
กาแฟแล้วก็เป็นอาหารว่างก่อนขึ้นรถนะครับ แล้วเวลา 8 นาฬิกาเราก็ บอกคณะทัวร์ให้ขึ้นรถพร้อมกันอีกทีนะครับเราไปที่จุดที่ 4 นะครับวัดสระกำแพงใหญ่เพื่อที่จะไปนมัสการหลวงปู่เครื่องและไปชมปราสาทที่มีขนาดใหญ่และมีความสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ และก็ได้ดูชมสถาน ศาสนสถานที่งดงามนะครับ ของบริเวณวัด แล้วก็ได้นมัสการสรีระของหลวงปู่เครื่องนะครับที่เป็นเกจิของชาวจังหวัดศรีสะเกษได้เพื่อเป็นสิริมงคลในการ ครับ ในชีวิตนะครับ ครับแล้วก็ส่วน เสร็จจากนั้นเราก็เตรียมการเดินทางไปจุดสุดท้ายนะครับคือวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับเพื่อไป ถึงจุดที่แรกครับเราก็ไปพบกับนักสำรวจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายหมู่แล้วก็ ครับสวัสดีท่าน <laughs> ครับแล้วก็พอเข้าไปเสร็จจุดที่สองแล้วก็ไปให้อาหารปลาท่านจะมีสระในบริเวณวัดนะครับสำหรับให้อาหารปลานะครับ แล้วก็เข้าไปอีกทีแล้วเราก็ร่วมรับประทานอาหารมื้อกลางวันกันครับ เสร็จจากนั้นเราก็ออกจาก กลับที่พักครับโดยสวัสดิการครับสวัสดิภาพครับสวัสดิภาพ
โอเคคิดว่ากลับโดยรถยนต์กลับโดยสวัสดิภาพเหรอคะไม่ได้โดยรถยนต์นะ
ครับ กลับครับผมกลับโดยรถบัสคณะทัวร์เออะไรนะครับเอ